สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง I Will Go จะพาทุกคนมาถ่ายรูปสวยๆ เท่ๆ เก๋ๆ ในสถานที่ที่เพิ่งเปิดมาใหม่ได้ไม่นานนี้เองนะคะ ที่แห่งนี้ชื่อว่า Loftland Grand Canyon ชลบุรีค่ะ เราเดินทางจากกรุงเทพแถวรามอินทราประมาณชั่วโมงครึ่งก็มาถึงที่นี่แล้วค่ะ ที่นี่จะจอดรถได้เยอะพอสมควรนะคะ วันที่เรามาเนี่ยจะมีฝนตกลงมานิดหน่อย ก่อนจะมาที่นี่เราต้องจองล่วงหน้านะคะ ทางเราจองผ่านทางเพจ Facebook ของ Loftland มีค่าเข้าคนละ 300 บาท โดยจะได้เครื่องดื่มฟรี 1 แก้วค่ะ และที่นี่จะไม่จำกัดเวลาออกนะคะ เราสามารถถ่ายรูปจุกๆได้ทั้งวันเลย ดูด้านบนสวยมาก อยากลงไปแล้วค่ะ ทางด้านนี้จะเข็นยากหน่อยนะคะ เพราะว่าแบบเป็นหินเป็นแบบหินกรวด จุดนี้เรามาแสดงหลักฐานการจองกับเจ้าหน้าที่นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในกัน ด้านข้างทางลงที่เห็นเป็นประตูจะเป็นห้องประชุมนะคะ ทางลงไปแกรนด์แคนยอนจะเป็นทางลาดลง แล้วก็จะเป็นหินแผ่นที่ฝังอยู่ในคอนกรีต ก่อนลงไปจะต้องผ่านประตูนี้ค่ะ เพื่อสแกน QR code ให้ประตูเปิด พอผ่านมาได้แล้วเราต้องลงบันไดก่อนค่ะ มีประมาณ 2 ขั้น น้องๆสตาฟก็มาช่วยด้วยขอบคุณมากเลยค่ะ พอลงจากบันไดได้แล้วเราก็จะถอยหลังหันหลังลงอย่างนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็จะลงง่ายด้วยค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ของ Loftland บอกว่าเราเป็นคนที่นั่งวีลแชร์คนแรกเลยค่ะที่มาที่นี่ ดังนั้นเราจึงดีใจมากเลยนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนเห็นว่ามันเป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วมันไม่ได้อันตรายเกินไปอย่างที่คิดค่ะ แล้วก็สถานที่สวยมากๆ ตอนลงเราก็ต้องระวังหน่อยค่ะ แล้วก็ต้องมองหลังไปเรื่อยๆ ช่วงทางโค้งนี่ก็คนนั่งก็จะเสียวนิดนึง เพราะว่ามันจะโค้งแล้วมันก็จะชันลงไปอย่างนี้นะคะ ต้องเข็นแบบระวังเพราะว่าพื้นก็ไม่ได้เรียบมากแต่ก็ไม่ถึงกับขรุขระที่จะเข็นลงไปยากนะคะ ด้านข้างก็จะมีหินอยู่ข้างๆด้วย ลงมาถึงด้านล่างแล้วค่ะ ตรงนี้จะมีส่วนที่เป็นหินแผ่นกับสนามหญ้านะคะ แต่ตรงที่เป็นหินแผ่นเราลองเข็นแล้ว มันจะเข็นยากกว่าตรงสนามหญ้านะ เราเลยมาเข็นตรงสนามหญ้าแทน มาถึงในส่วนที่เป็นคาเฟ่แล้วค่ะ จะมีอยู่2ขั้นกว้างๆอย่างนี้นะ เราสามารถยกล้อรถเข็นกระโดดข้ามขึ้นมาได้ค่ะ แล้วก็เข้าไปสั่งเครื่องดื่มฟรีได้คนละ1แก้วค่ะ ก่อนที่เราจะลงมาเนี่ย เจ้าหน้าที่จะให้บัตรตั๋วเพื่อที่จะมาแลกเครื่องดื่มด้านล่าง ก็คือตรงนี้นี่เองค่ะ พอเราสั่งเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาตัวคิวมานั่งรอด้านข้างได้เลยค่ะ อันนี้เป็นบริเวณรอบด้านนะคะ จะเป็นสวนและเป็นที่นั่งจัดทำไว้ได้ร่มรื่นดีมากเลยค่ะ อันนี้เป็นวิว 360 องศา แล้ววันนี้เราโชคดีมากตรงที่ว่าเราลงจากรถมาแล้วฝนหยุดนะคะ วันนี้คนก็มาเยอะพอสมควร ขนาดบรรยากาศครึ้มๆนะ แต่วิวด้านล่างนี่ยังสวยมากอยู่เลย รอเครื่องดื่มแป๊บเดียวเพจคิวก็ดังแล้วค่ะ ไปรับเครื่องดื่มแล้วไปหาที่นั่งกัน
ตอนไปโน่นเดี๋ยวค่อย ถ่ายก็ได้ หญ้าน่าจะดีกว่า แต่ตรงนี้
อ๋อ นี่ไงที่เขาถ่ายกัน เราได้เครื่องดื่มมาแล้วค่ะ 3 แก้ว เพราะวันนี้เราไปกัน 3 คน แต่เมนูเครื่องดื่มตอนนี้ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ นี่ลองไปตรงพื้นหินดูค่ะ ก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะ ทั้งคนนั่งคนเข็น มาถึงจุดที่เป็นน้ำตกแล้วค่ะ จุดที่เป็นน้ำตกตัวซีนี้นะคะ ข้างบนจะเป็นห้องประชุมค่ะ ที่เราเห็นก่อนที่จะลงมา แล้วตอนนี้เราก็มาลองเข็นผ่านสนามหญ้ากัน เพื่อที่จะไปอีกฝั่งนู้นนะคะ สนามหญ้าก็จะเข็นฝืดนิดนึงนะคะ ต้องแบบ ถ้าเข็นเองก็ต้องใช้แรงเยอะๆ อันนี้เราให้น้องช่วยเข็น ฝนตกด้วยนะคะ หญ้าก็จะฝืด มีป้าย ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันใกล้กับริมผา เวลาถ่ายรูปเราก็ต้อง เว้นระยะห่างนิดนึง เดี๋ยวจะตกลงไป สถานที่นี้เคยเป็นเหมืองเก่า เคยเป็น Unseen Thailand มาก่อน ซึ่งการเข้ามาดูในสมัยก่อนนี่ยากมาก ต้องบุกป่าฝ่าดงเข้ามา เรารู้จักกันในนามแกรนด์แคนยอนคีรี หรือแกรนด์แคนยอนชลบุรี แต่ด้วยพลังโซเชียลทำให้มีคนมากันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ จนปัจจุบันได้ถูกพัฒนามาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อไปแล้ว ย้อนกลับมาอีกฝั่งมาถ่ายรูปกับภูเขาสองสีกันค่ะ เจ้ายานอวกาศสีขาวตัวนี้คือห้องน้ำนะคะ แต่ว่าตอนนี้ปิดปรับปรุงอยู่ แต่ถึงใช้ได้วีลแชร์ก็เข้าไม่สะดวกนะคะ ตอนนี้เราก็กลับกันแล้วนะคะ กลับมาทางเดิมที่เราลง ค่อนข้างจะ adventure แต่วิวสวยมาก คุ้มค่ามากที่เรามา แนะนำว่าถ้าเป็นวีลแชร์ต้องมี คนช่วยเข็น2คนนะคะ เพราะว่าตอนขึ้นจะยากกว่าตอนลงนิดนึง
มัดก่อนได้ไหม
ถ้าคนเข็นคนเดียวก็จะฝืนๆเข็นลำบากแบบนี้นะคะ ต้องมีคนเข็นข้างหลัง แล้วก็ต้องมีคนดึงข้างหน้าด้วย โอ๊ย
อุ้ย
<laughs> ระวังหินขอบทางด้วยนะคะ โอเค ถึงแล้วก็จะมีขั้นบันได2ขั้นนะคะ ต้องช่วยยก ต้องยกรถเข็น ตอนนี้เราก็นั่งรถกลับกันแล้วค่ะ ตรงนี้จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นบันได เราจะเข้าก็คือเราจะเข้าทางประตูนี้นะคะ เข้าทางด้านใน แต่ด้วยที่มันเป็นห้องน้ำธรรมดานะคะ วีลแชร์จะเข้าไปแล้วจะปิดประตูไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราแนะนำให้เตรียมตัวเข้าห้องน้ำมาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาที่นี่ ตอนเรามาไม่ได้ถ่ายรูปเส้นทางก่อนถึงให้ชมนะคะ ก็เลยจะถ่ายให้เห็นตอนกลับค่ะ ซึ่งก็จะเป็นทางดินขรุขระนิดนึง บางจุดทางค่อนข้างแคบ ต้องระวังรถที่สวนมาด้วยนะคะ ต่อไปเราจะพาไปชมสะพานชลมารควิถีกันค่ะ อยู่ใกล้ๆนี่เอง ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่นะคะ แค่ 9 กิโล ขับรถประมาณ 15 นาทีก็ถึงค่ะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปนี้ก็เป็นสะพานแล้วนะคะ ข้างทางก็จะมีร้านค้าแผงลอย รถเข็นต่างๆมาขายของกัน คนมาเที่ยวที่นี่กันเยอะค่ะ เป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยว จุดพักผ่อนของจังหวัดชลบุรีเลยทีเดียว เฮ้ย ฝนก็ไม่ตกนะ เราไปนั่งริมทะเลกันไหม จะมีจุดจอดรถเป็นระยะระยะนะคะ แต่ก็มีจอดข้างทางเยอะค่ะ จอดได้เหมือนกัน ตอนนี้เรากำลังเลือกกันว่าจะจอดถ่ายรูปชมวิวกันตรงไหนดีนะคะ พอได้มุมที่ถูกใจแล้วเดี๋ยวเราจะจอดรถข้างหน้าค่ะ ลงถ่ายรูปวิวกัน ตอนนี้แสงพระอาทิตย์กำลังสวยมาก สะพานชลมารควิถี 84 พรรษา อยู่เลียบชายฝั่งทะเลตัวเมืองชลบุรี ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแบ่งเบาภาระการจราจรที่หนาแน่นของถนนสุขุมวิทค่ะ สำหรับทริปแกรนด์แคนยอนคีรีหรือแกรนด์แคนยอนชลบุรี บ่อดินเหมืองหินน้ำสีเขียวก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากทุกคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ